เคยสงสัยไหมว่าในหนัง Godzilla X Kong เนี่ย เวลานักแสดง reaction ว่าไททันเนี่ยโผล่ตรงนู้นตรงนี้แน่นอนเขามองไม่เห็นเนาะเขาจะ react ยังไงนะครับคำตอบก็คือผู้กำกับอดัมวินการ์ดนี่แหละ เล่นเป็นก็อตซิลล่าเองเลย คือเขาเนี่ยจะใช้ไมค์ต่อกับลำโพงยักษ์ในกอง แล้วตะโกน รอ <laughs> หรือบางทีก็คำรามเองจริงๆ เพื่อให้นักแสดงได้ยินแล้วก็ react ตามนะครับ ก็เป็นวิธีเดียวที่สปีลเบิร์กใช้ใน Jurassic Park เนาะและนักแสดงคือขำกันยกใหญ่นะครับ แต่ปัญหาคือวิธีนี้ใช้ไม่ได้กับเคลลี่ฮอตตี้ผู้เล่นบทเจีย เพราะเธอเป็นใบ้ไงเธอหูหนวกทำให้เธอเนี่ยไม่ได้ยินเสียงคิวจากตัวผู้กำกับ ทีมงานเนี่ยเลยต้องสร้างระบบใหม่ขึ้นมา พวกเขาใช้สัญญาณไฟกระพริบนอกจอ หรือให้ทีมงานเนี่ยขึ้นบันไดไปโบกมือ เพื่อไปคิวให้เธอรู้ว่าต้องมองไปทางไหน react ตอนไหน หรือว่าเป็นการทำงานที่ต้องเป๊ะแล้วก็ใส่ใจมากๆนะครับ เพราะเรามีนักแสดงที่อ่ะ react ได้ตามเสียงกับนักแสดงเนี่ย ที่จะใช้สายตามองด้วยนะครับ